เรานึกถึงความปลอดภัยนะครับ ในกลุ่มรถต่อแล้วครับ น้องกำเบรกก่อนนะครับน้องแมนสีน้องกำเบรกก่อน น้องกำเบรกก่อนครับ น้องเลื่อนแฮนด์นะครับเลื่อนแฮนด์ให้ออกจากกันครับด้วยครับ ไปเลยครับไปอย่างนั้นดีแล้ว ปล่อยเบรกครับ ปล่อยเบรกนิ้วมืออย่าลืมให้น้องแตะไว้ที่เบรกปล่อยเบรกไปก่อนครับปล่อยเบรกไปก่อนมองเส้นทางครับ ไม่ต้องยื่นเท้าออกมานะครับโค้งหักศอกใช้เบรกนะครับ พ้นโค้งแล้วปล่อยเบรกเลยนะครับไม่ปล่อยเบรกได้เข็นนะครับพ้นโค้งหักศอกแล้วปล่อยเบรกครับ ปล่อยเบรกทั้งสองข้างลงสู่ด้านล่างครับไม่ต้องเบรกครับ ไปเบรกตรงโค้งหน้าครับที่น้องมองเห็นเส้นทางไปเบรกตรงโค้งหน้าครับ น้องแทนสีน้ำเงินน้องครับน้องไม่ต้องไปป่าอย่างนั้นนะครับน้องเบรกครับ น้องไม่ต้องยื่นเท้าออกมา น้องต้องใช้เบรกด้วยนะครับน้องต้องบังคับมันจะชนแบบนั้นนะครับ อันตรายนะครับน้องครับน้องต้องเบรกเลยนะครับอันตรายนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ พ้นโค้งหักศอกแล้วปล่อยเบรกให้มีแรงส่งนะครับปล่อยเบรกให้มีแรงส่งเลยปล่อยเบรก น้องลูกเท้าเลยครับฝ่าเท้ายันนะครับ ใช้เบรกกันไปด้วยนะอย่าประมาทนะ ไม่ต้องไปเกรงแบบนั้นนะครับน้องครับปล่อยตัวตามสบาย น้อง รู้เราเคลื่อนที่แล้วน้องไม่ต้องไปจ่ายเงินนะครับ จ่ายเงินแล้วมีเจ้าที่ไปโยกเงินตามไปด้วยนะครับ พ้นโค้งแล้วปล่อยเบรกทั้งสองข้างครับลุกขึ้นเข็นเลยนะครับ น้องลุกไม่ไปถึงด้านล่างน้องลุกขึ้นเข็นนะครับพ้นโค้งหักศอกแล้วน้องปล่อยเบรกครับ พ้นโค้งหักศอกแล้วน้องปล่อยเบรกทั้งสองข้างเลยนะครับไม่ต้อง เบรกแล้วนะครับน้องลุกขึ้นมาเข็นเลยนะครับ เราจะปล่อยรูทลงไปอีกหลายคันแล้วนะครับ พ้นโค้งหักศอกมาต้องปล่อยเบรกครับปล่อยเบรกตั้งแต่พ้นโค้งครับน้องครับ น้องถ้าไม่น้องไม่ปล่อยเบรกน้องจะได้เข็นทั้งหมดเลยนะครับ น้องเลี้ยวด้วยครับคันสีส้มน้องผู้หญิงครับเลี้ยวอยู่ตรงกลางเส้นทางเลี้ยวแฮนด์ครับ น้องบังคับเหมือนจักรยานเลยครับพ้นโค้งหักศอกแล้วต้องปล่อยเบรกทั้งสองข้างส่งไปถึงด้านล่างเลยนะครับ เห็นเพื่อนจอดอย่าไปจอดตามนะครับ มาแล้ว13ท่านมาเลย มานั่งแถวนี้ก่อนนะครับ นั่งแถวนี้ก่อนนะครับ สี่ท่านสี่คันนะครับ
So beautiful
โค้งหักศอกต้องเบรกครับพ้นโค้งแล้วปล่อยเบรกนะครับไม่ปล่อยเบรกน้องได้เข็นนะครับ
of the land.
นั่งเลยครับ น้องครับน้องปล่อยเบรกทั้งสองข้างเลยนะครับน้อง ยังกำเบรกน้องลุกหยุดต้องลุกขึ้นเข็นนะครับนั่งหันหน้าก่อนน้องอย่านั่งเว้นคันเว้นคันแล้วออกไม่ได้ ผมกำเบรกไว้นะครับ อ่ะรบกวนเก็บโทรศัพท์ให้เรียบร้อยเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย มีโทรศัพท์อยู่มาแล้วด้วยครับมีไหมครับไม่มีนะครับผมอธิบายรวมทั้งหมดเลยตั้งใจฟังนะครับถ้าเราไม่ตั้งใจฟัง
เป็นไง ซี่ยืดไหม
นะครับตอนนี้ไม่มีเครื่องยนต์
ถามจริง
ทั้งสองข้างพร้อมกันเลยนะครับ
กลัวไหมกลัวไหมเอาเป็นไงสองสาวกลัวไหมจ๊ะ
ที่เราเคยขับมาอย่าช้าเกินไป
ไม่พูดจาเลยแสดงว่า ตกใจซะแล้ววะนี่
เราใช้เบรกชะลอความเร็วไม่เบรกมันจะเป็นอันตราย
จะ
มองด้านล่างด้านซ้ายมือจะมีจุดขวางล้อยางเป็นทางซิกแซกจุดนี้ต้องใช้เบรกชะลอความเร็วเพื่อไม่ให้ล้อยางเป็นทางซิกแซกอย่าไปเฉี่ยวชนล้อยาง
กลัวไหมจ๊ะสองสาวกลัวไหม
จะเป็นโค้งหักศอกมีป้ายบอกว่าลดความเร็วตัวใหญ่แรง